สวัสดีพี่น้อง FC เซียนอีสานทุกท่านครับผม วันนี้บ่มีหยังหลาย เมนูง่ายๆ พี่น้องเอ้ย ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้งใส่กุ้งเต้นครับผม เบิ่งนำกันครับผม เอาพี่น้องมาดิ เริ่มปรุงก่อน โอ้ย สดๆ เต้นโด่งๆ อยู่ดิ คนๆ อย่าเต้น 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 มันสินำเก็บกินเอาคือเขาว่าติหั่นนี่ พู้นน่ะ อ้าย เต้นลงเด้งๆ อยู่พี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่พริกลงไป โอ้ ดีกว่าตาคนตัวนี้ ใส่พริกลงไป ผงชูรสลงไป ผงแซ่บ ผงนัว เกลือนิดๆ น้ำปลาหน่อยๆ อย่าเต้น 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 โอ้ สิเข้มก่อน ส่งพี่น้องบาดนี้ โอ้ย โอ้โห เสียดายพี่น้อง กินอีกรอบหนึ่งก่อน มื้อนี้บ่ส้ม เอาหน่วยใหม่มากันนะ มื้อนี้น้ำแตกพาดก็ส้มดี โอ้โห น้ำหลายหน่วยนี่ น้ำหลาย อ่ะ บัดนี้ก็แล้วๆ แล้วพี่น้องเลย เต้นลงลงเลย ลงของกินตัว กุ้งเต้น กุ้งเต้น พี่น้อง กินละ น่ากินครับผม เต้นขึ้นมาพริกเข้าตาผมด้วย เต้นลงๆๆอยู่พี่น้องเอ้ย มามามา ก้อยกุ้ง สดๆ เต้นลงๆอยู่ เต้น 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 โอ้ น้ำคุบกิน <laughs> โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ดีด พริกดีดยังก็ตาย <laughs> มา มา พี่น้องมา มาพี่น้องมา หอมกันครับผม